พูดดิ
ก็กำลังทำไข่เจียวไชโป๊
ไชโป๊ภาษาฝรั่งเศส
นาวี มั้ง นี่มาใส่น้ำมันเยอะเกิน
ไหนมาว่ามันนิดเดียวมันจะสี่ฟองเจาะตรงกลาง
เฮ้ยดูดิดูดิ
เจาะตรงกลางให้มันทะลุให้มันหนาหนา
ไม่ต้องทำข้างๆก็ไปพูดเอง
ใครบอก เจาะตรงกลางไข่หนา
เจาะข้างๆไข่มันก็ต้องในนี้ดิ เนี่ยต้องทำข้างๆ
ทำให้มันหนาขึ้น
แล้วใส่ข้างๆ
เมื่อกี้ไฟแรงไหมแก๊สแรงไหม
อืม
มันมันติด มันกรอบๆอยู่นะ
แม้น้ำมันเยอะ
ล่างสุกโอเคยัง
อือฮึ
กรอบๆเลย ตำน้ำพริกไหม
อือฮะ
ตำพริกกะปิกินไหม
อือฮะ
เดี๋ยวก่อน ถ่ายให้เสร็จ ดูก่อนสวยๆนะ
อืม มันต้องเอาไอ้นี้ใหญ่ๆช้อนอ่ะ
เอาสองอันดิมีทัพพีสองอันนี่ มาว่ามันยังไม่กรอบหรือเปล่า
ไม่มันจะมันจะแตก
ให้มันกรอบก่อน
ดูดิ
พริกพริกอย่างละครึ่งไม่เป็นไร พริกอย่างละข้างเอออย่างนั้นแหละ แต่ตามจริงไข่ไชโป๊มันก็คนๆไปเลยได้
ไม่มันไม่สวย
เดี๋ยวให้มันกรอบๆใส่กลางๆ
ใส่น้ำมันสุก
เป๊ะใส่กลางๆสิ ม้าบอกแล้วอย่าใส่น้ำ ใส่น้ำนั้นไข่ตุ๋นก็ใส่ก็ได้มันนุ่มบีบมะนาว
ไม่ดูดิ
ไม่เป็นไร ไข่ปกติฝรั่งเขากินดิบนี่อีก เอากรอบๆแล้วกัน โหเจียวไข่สามนาทีกว่าเอง เอากระทะให้มันตรงตรงแก๊สหน่อยเป๊ะ แห้งๆเลยเอาแห้งๆ มันจะสวย มาบอกแล้วว่ามันยังไม่สุกไงไอ้นั้นอ่ะ มันแห้งๆเนี่ยตักตักตรงเนี้ยที่มันมันมันเข้าไปอ่ะเอาออกมาเลย เออ มันกรอบๆข้างหนึ่ง แห้งๆเลย
มันต้องกด
หอมแล้ว ปิดแก๊สไว้ก่อนเลย ให้มันสุกไอ้ ทีหลังอย่าปิดอย่างนี้เป้แก๊สต้องปิดไอ้ตรงนั้นหัวก่อน
อย่างนี้ให้น้ำมันออก
ม้าบอกใส่น้ำทำไม อ่ะ พริกอีกไหมล่ะ ยกแก๊สออกเลย